มาที่ข้อ 28 กัน ใกล้จะครบแล้วใกล้จะครบแล้ว ลูกบอลสีแดง มีอยู่ 7 ลูก ลูกบอลสีเขียวมีอยู่ 6 ลูก และมีลูกบอลสีน้ำเงินจำนวน 1 ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ถ้าความน่าจะเป็นของการหยิบลูกบอลสีน้ำเงินเป็น 1 ส่วน A แล้ว โจทย์ถามว่าผลรวมของค่า A ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจะมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้แค่อ่านโจทย์ก็รู้สึกว่าไม่น่ายาก บางคนบอกจริงเหรอ บอกว่าแค่อ่านโจทย์ก็ยากทุกข้อแล้วครับ ข้อนี้ดูแล้วน่าจะไม่ยากเรามาดูซิว่าข้อมูลมีอะไรบ้าง เรามีลูกบอลสีแดง 7 ลูก ใช่ไหมเท่ากับ 7 แล้วเราก็มีลูกบอลสีเขียว เท่ากับ 6 ลูก แล้วเราก็มีลูกบอลสีน้ำเงินกี่ลูกไม่รู้ ให้เป็น n ลูกแล้วกัน อย่างนี้ แต่ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าสุ่มหยิบขึ้นมาทีละลูกด้วยนะ แต่ก็เดาว่าน่าจะสุ่มหยิบทีละลูกแหละ เพราะไม่งั้นเนี่ย เราจะหยิบ1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกแล้วมาลงกันทุกกรณีเนี่ย น่าจะช็อกตายแน่ๆ จริงป่ะ ข้อนี้เนี่ยเลยเดาว่าน่าจะหยิบทีละลูกนะ น่าจะหยิบลูกบอลทีละลูก น่าจะนะ เพราะไม่งั้นก็น่าจะไปต่อไม่ได้แปลว่าตอนนี้เนี่ย ลูกบอลรวมเนี่ย รวมมีเท่ากับ n บวกด้วย 13 ลูกนั่นเอง นี่คือลูกบอลทั้งหมด เสร็จแล้วเราบอกว่าน่าจะเอาตายละอะไรคือน่าจะลูกบอล น่าจะหยิบลูกบอลใช่ไหมทีละลูก โอเค พอหยิบทีละลูกปุ๊บ มันก็เริ่มไม่ยากแล้ว ความน่าจะเป็นใช่ไหม PE ของที่ได้ลูกบอลสีน้ำเงิน แน่นอนว่าเราอยากได้สีน้ำเงิน ลูกบอลสีน้ำเงินมีทั้งหมดอยู่ n ลูก เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่เราจะได้ลูกบอลสีน้ำเงิน ก็จะมีค่าเท่ากับ n นั่นเอง และส่วนด้วยจำนวนของ sample space ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นั่นก็เป็น n บวกด้วย 13 แล้วโจทย์เนี่ยบอกว่าความน่าจะเป็นของที่หยิบลูกบอลได้สีน้ำเงินเนี่ย มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a เราก็แทนลงไปเลยว่าเป็น 1 ส่วน a มีค่าเท่ากับ n ส่วนด้วย n บวก 13 แบบนี้เราจะเห็นว่ามีตัวแปรอยู่2ตัวถูกไหมทำไงดีอันดับแรกก็ คูณไขว้ก่อนเลยก็จะเป็น n บวก3มีค่าเท่ากับ an โจทย์อยากได้ผลรวมของ a ใช่ไหม เราก็น่าจะหาความสัมพันธ์ของไม่ a กับ n ในอะไรสักอย่างหนึ่งทำไง ย้ายข้าง n ไปฝั่งขวา ใช่ไหมแต่เขียนฝั่งซ้ายก็เป็น an ลบ n มีค่า เท่ากับ3ดึงตัวร่วมออกเป็น n คูณกับ a ลบ1มีค่า เท่ากับ แป๊บหนึ่งนะทำไมถึงกลายเป็น3 13เราจะได้ว่า n คูณกับวงเล็บ a ลบ1จะต้องมีค่าเท่ากับ13งั้นก็ไม่ยากแล้วสิจริงปะ คือให้เราสังเกตนะว่า ทั้ง n กับทั้ง a เนี่ย ยังไงมันจะต้องเป็น จำนวน เต็มบวกแน่ๆจริงปะ มันคงไม่มี1ส่วน0แล้วมันก็คงไม่มีลูกบอลน้ำเงิน0ลูกหรอกจริงปะ ถ้ามัน0ลูกมันก็คงไม่ได้แน่นอน มันก็คงไม่ได้1ส่วนตัวเลขแน่ๆเพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่เราควรน่าจะต้องรู้ว่า a กับ n เนี่ยควรจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็มาแยกคิดสิมันไม่ยากนี่2ตัวคูณกันแล้วได้13เนี่ยทางเลือกเป็นอะไรได้บ้าง อ่ะเราก็มา แยกกันพิจารณา กรณีที่1ก็คือ เป็น n คูณกับ a บวก1แล้วมีค่าเท่ากับ เอาเป็นอะไรดี13คูณ1แบบนี้ ใช่ไหมเพราะว่ามันคูณกันได้13ถ้าเราใส่เงื่อนไขแบบนี้ลงไปเนี่ย แปลว่า n มีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่า n มีค่าเท่ากับ13แล้วก็ a ลบ1มีค่าเท่ากับ1หรือก็คือ a มีค่าเท่ากับ2นั่นเอง แต่โจทย์อยากรู้ผลรวมของค่า a ใช่ไหมแปลว่าเราก็สนใจที่ a พอ กรณีที่1ก็คือเป็น a เป็น2ถัดมากรณีที่2บ้าง ก็เป็น n คูณกับ a ลบ1มีค่าเท่ากับ1คูณ13แทน จากตรงนี้เราก็จะได้ว่า n มีค่าเท่ากับ1และ a ลบ1มีค่าเท่ากับ13ใช่ปะก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ14นั่นเอง มีอีกไหม มีกรณีอื่นอีกไหม ด้วยความที่13เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะมันก็มีแค่2ทางเลือกแหละคือ1คูณ13กับ13คูณ1นั่นก็แปลว่าน่าจะครบแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็เลยได้ว่า a เนี่ยมันมีค่าที่เป็นไปได้ a ที่เป็นไปได้ คือ2กับ14และได้ว่าผลรวม ของ A ที่เป็นไปได้ ก็จะเท่ากับ2บวก14มีค่าเท่ากับ16นั่นเอง จบแล้ว ข้อนี้ก็ไม่ยากมาก ใช่ป่ะเราจะเห็นว่าไอ้ข้อที่ยากๆเนี่ยอยู่แถวๆไอ้ตรง10กว่าๆนั่นน่ะไอ้10กว่าๆแถวๆถึง20นั่นน่ะ ถึง20ต้นๆเนี่ยโอ้โหยากมากเลยบางข้อปาดเหงื่อเลย ข้อนี้คำตอบก็เป็น2บวก14เท่ากับ16นั่นเองผลรวมของ A ทั้งหมดที่เป็นไปได้ โอเค ไม่ถึงกับยากมากเนาะข้อนี้ใช้เวลาแป๊บเดียว คือโจทย์ไม่ซับซ้อนเห็นได้เลยว่า รอบนี้เนี่ยข้อที่เป็น เรื่องพวกความน่าจะเป็นน่ะไม่ค่อยยากมาก อันที่เป็นพวกพีชคณิตนี่โอ้โหเหงื่อแตกเลยอะ ส่วนเลขาก็ ไม่ถึงกับยากมากนะเลขาก็ไม่ถึงกับยากมาก ไปยากไปหนักที่พีชคณิตนั่นแหละปีนี้ โอเคใกล้จะจบแล้ว2ข้อ อีก2ข้อ สู้ๆสู้ๆนี่คือคนทำมาสู้ๆ โอเคเจอกันต่อที่ ถัดไปครับ